เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆนะครับ พร้อมกับที่ดินครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านใหม่มากเลยนะครับ สวยน่าอยู่นะครับ เนื้อที่ 2 ไร่ 2 งาน 30 ตารางวานะครับ พร้อมกับบ้านขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ 1 หลัง พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ แถมระบบน้ำบาดาลนะครับ และยังมีถังเก็บน้ำปั๊มน้ำให้ด้วยนะครับ มีกล้องวงจรปิด มีจานดาวเทียมครับ เหมาะมากๆครับ เป็นบ้านพักตากอากาศ บ้านสวนนะครับ มีพื้นที่กว้างๆ วิวภูเขาสวยงามครับ บรรยากาศดี ติดถนนคอนกรีตสลับกับหินคลุกนะครับ การเดินทางครับ มีร่องน้ำขนาดใหญ่นะครับ เชื่อมต่อกับแหล่งน้ำ สามารถทำฝายเก็บน้ำได้ครับ พิกัดนะครับ อยู่ระหว่างภูเรือและด่านซ้ายครับ แยกจากโคกงามอำเภอด่านซ้ายไป 4 กิโลเมตรครับ อยู่ตรงข้ามกับหนอง อุ่มลัวครับ ทางลัดเข้าไปบ้านหัวฝายครับ ใกล้กับชุมชน ใกล้โรงเรียน ใกล้รีสอร์ทนะครับ ใกล้บ้านสวนต่างๆ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ ไม่ติดภาระใดๆทั้งสิ้นนะครับ พร้อมโอนได้ทันที ขายราคาถูกมากๆนะครับ เพียง 1,850,000 บาทเท่านั้นนะครับ แค่ที่ดินก็คุ้มแล้วนะครับ ราคานี้ซื้อแล้วก็สามารถเข้าอยู่ได้ทันทีเลยครับ มีตัวบ้านด้วยครับ มีพิกัด GPS อยู่ใต้คลิปด้วยนะครับ เผื่อท่านใดต้องการทราบตำแหน่งที่แน่นอนก็เปิดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ หรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจะนัดดูที่ก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นกันนะครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ